ครับพี่
หรือเราทำโอ้หมดแล้วเราค่อยทำช็อกล้วนคุณพี่ เออทำโอ้หมดก่อนเยี่ยม
เอาพี่แม่บอยกู
โอ้
ปั้นแป้งคั่วช็อกโกแลตลอยกับ
โอ้บ่
สรุปเอาอะไรคะ
อันนี้อะไรเนี่ยแป้งอะไร
ไม่แล้วทำไมเราไม่ทำอันนี้ให้มันหมดก่อนเพราะว่ามันจะไม่ได้ไปปนกันมันจะไม่ได้แบบว่า
มันจะสิบอะไรงงบ่
เออ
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 งานทำโอ้ยฉันคือช่างหนังทำ
นี่เหลืออีกเท่าไหร่ แป้งห่อช็อก
ห้ามกันดูอุ้ย
สอง
ชาเน่ทำไม่เป็นเลยอ่ะ
สูตรในผู้ใดบัวเมียบ่หักบ่
พอแล้วพอแล้ว
ได้ไหน
พรุ่งนี้หน้าร้านเปิดไหมคะ
พรุ่งนี้หน้าร้านเปิดค่ะ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะคะ รีบมาเลยนะ ถ้าของไม่หมดก่อนก็จะถึง สองทุ่มนะคะ
พรุ่งนี้นุ่นเข้าร้านอยู่นะทุกคนมาเจอกันได้
ร้านโมจิรสลินเปลี่ยนเวลาเปิดนะคะ
น้อยมือน่ะบ่สไลด์แล้วมันจะ
ใครที่มากินอาหารเที่ยงตอนตำมีฮอสามารถซื้อกลับไปที่บ้านได้เลย
ใช่จ้า
พรุ่งนี้มีไส้อะไรบ้างคะที่หน้าร้าน
พรุ่งนี้มีอุ้ยเกือบครบทุกไส้นะพี่ทำทุกไส้เลยพรุ่งนี้
มาถึงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งได้เลยนะคะ
พี่ร้านเปิดบ่ายสองค่ะ
เปลี่ยนเวลา
เปลี่ยนเวลาใหม่เวลาแล้วจ้า
เอาเหรอ
เปลี่ยนเวลาใหม่เพราะว่าลูกค้าตำมีฮอเยอะช่วงเที่ยง
ขอดูใบหน่อยเพื่อดูใบให้หน่อยจ้า มาคุณพี่ โอ้ยเชนหรอมา
ได้แล้วนะ
เชนเออชาเน่พี่ถามว่าพี่ดีมอยู่กับใครน้องกลับมาเนี่ย
อยู่กับพี่ได้บ้างครับ
มาอีกอ่ะ
พี่
อืม
ดูใบจะหมดแล้วนะคะ
ดูใบอะไรอีกกี่ก้อนจ้า
อีกห้าสิบก้อนค่ะ
ครบยังพี่เชน
ดูใบเหลืออีกห้าสิบก้อนสุดท้ายกดตะกร้าลูกค้าเลย
หนึ่งซอง
ไปเอาผ่านให้อีกหน่อยนะ น้อยมาลองทำไหมน้อยมึงยังทำไม่เป็นกับคนเขาเลยนะเนี่ย
เรียกไปอย่างมือคุณก็ก็เก็บเก็บที่มึง
อันอันใดบอกให้เย็นมันไปเย็นได้อีกเลย
เออเออ
มาเอาอันนี้ให้
ชาเน่ พรุ่งนี้น้องก็ทำคลิปนี้สิใส่หมวกแดงแล้วก็นั่งหน้ารถอ่ะอย่าลืมเรื่องราวลืมเรื่องราวอ่ะ
เออเออเออ
อย่าลืมเรื่องราว อะไรทำไมมันขึ้นแค่นี้
ยายนันไปใส่ยายนันเอาถาดไม่อีกแม่
เอาอะไรนะ
ถาดคุณพี่
ปานันลืม
เนยมาดูใบ
แค่ไหน
ดูใบเราใช้กิโลละสี่พันบอกเลยบ้านเราใช้กิโลละสี่พันนะคะทุกคนค่ะ
ดูใบหมดแล้วค่ะ
ดูใบหมดนะทุกคนจ๋า
ลืมเรื่องราวลืมเรื่องราว
เดี๋ยวเราพูดกันเท่าไหร่เลย
เรื่องอะไรอีกเนาะ
ทุกทุกอย่างนั้นเราจะลืมเรื่องราว
ลืมเบิร์ดลองเพลงสติยังไงเห็นคือจังลูกกลุ่มเนี่ย ต้องลองเพลงลูกกลุ่มเนาะ
ขอแป้ง charcoal ช็อกฝอยใหญ่หน่อยค่ะ
อ่ะเปิดมาจ้ะเปิดให้ลูกค้าเลยจ้ะ
เปิดค่ะมาแล้วค่ะ
เออเออทำ ทำเพลงเพลงแล้ว
ทุกๆอย่างเราจะลืมเรื่องราว
พี่มันแปลกนะเหมือนบทสวดเลย
ก็เพลงของชาเน่
ลองเพลงไหนให้คือบทสวดใช่ไหม
มาพี่ต่อไปเอ่อช็อกโกแลตใช่ไหม
ยังไม่เสร็จเอาถาดใหม่มาก่อน
เอาอีก
บอกเนี่ยเอาถาดมาให้หน่อย
เอาอีกหน่วย
ถาดเดียวถาดเดียว
บอสนี่แม่เหลืออีกจะมาทานนี่นะจะได้ให้เพิ่ม
อีเด้
โอริโอโอริโอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โล กคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทำไป
อีกหกแสดงว่าอีกห้า
ไอ้อย่างเนาะ
เอาไม่มีใครร้องต่อเลยอ่ะเอา
สวัสดีค่ะ